ค่ะ เจริญธรรมค่ะ ติ๊กอุบลวรรณา มะลิวัลย์ค่ะ ก่อนที่จะกล่าวถึงการปฏิบัติบูชาพ่อครูนะคะ ลูกขอกราบขอบพระคุณพ่อครูอย่างสูงยิ่งค่ะ ที่เหน็ดเหนื่อยพร่ำสอนลูกนะคะ ให้มีทิฏฐิที่ถูกตรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตค่ะ ลูกจะขอปฏิบัติบูชาพ่อครู ด้วยการน้อมนำคำสอนของพ่อครูนะคะ มาปฏิบัติลดละเลิกกิเลสไปตามลำดับ และจะหมั่นทบทวนตนเองทุกๆวันค่ะ จะหมั่นนำข้อพร่องของตัวเองมาปรับปรุงนะคะ เสมอๆค่ะ ให้เป็นคนที่ผาสุกเบิกบานแข็งแรง เพื่อที่จะปฏิบัติบูชาพ่อครูอยู่ณที่บ้านลาดนี้ตลอดไปค่ะ